สวัสดีวัยรุ่น Car parking ทุกคนด้วยนะครับ ผม STOP คลิปสั้นครับ และคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการขายรถเอาเงินเติม เออ ระบบนี้มันกลับมาแล้วเว้ย คือหลังจากที่อัปเดต patch ล่าสุดนะครับ ระบบนี้ก็กลับมา patch ที่แล้วเนี่ยไม่มีเหวอกันเลย บอกเฮ้ยพี่มันมันยังขายได้อยู่หรือเปล่า ก็ขายได้นะครับ ตอนนี้นะ <laughs> patch ที่แล้วเนี่ยขายไม่ได้ไม่ต้องตกใจ เออ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้คือเงินเติมนะ เห็นเหรียญงี้ไม่ใช่บิตคอยน์นะเว้ย <laughs> บางคนบอกเฮ้ยพี่เหรียญบิตคอยน์เปล่าไม่ใช่นะ มันเป็นเงินเติม ก็เติมได้นะครับเขาเรียกเหรียญทองนะในเกม ดูนะ ดูราคานะ ดูดีๆหนึ่งร้อยเหรียญทองหกสิบเก้าบาท โอ้โห ใครมันจะไปเติมวะ น้องบางคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมเงินเติมพี่เยอะจังอะมีตั้งห้าพันผมไม่เคยเติมสักบาทนะเกมนี้บอกให้ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการหาเหรียญทองกันดีกว่าว่าขายรถยังไง ได้เหรียญทองไม่ใช่เอารถ ไม่ใช่เอารถไปเทรดในนี้นะ ในเมืองนะ เนี่ยไม่ใช่เอาไป city ปุ๊บตั้งเลยขายเลยล้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันเป็นเงินสีเขียวนะ สีทองเนี่ยเวลาเราขายเราต้องขายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู option มันก่อนนะ นี่ตรงนี้เห็นรูปโลกปะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า world sale นี่โอ้โหสำเนียงก็มาว่ะสำเนียงปากีสว่ะ คือผมก็พูดไปนะครับเป็นเป็นมุกนะ แต่ว่าเนี่ย world sale นี่เขาเรียกตลาดโลกนะครับ กดเข้าไปได้เลย นี่มันจะเป็นแบบนี้เห็นปะมันจะมีรถมาขายนะครับ เนี่ยก็ราคาตามนี้เลยพันเหรียญทองหรืออะไรก็ว่าไป แต่ดูราคาแล้วตอนนี้มันถูกอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันเพิ่งเปิดไง คือไม่ใช่อะไรเว้ย ถ้าเกิดว่ามันขายแพงอ่ะ มันจะขายไม่ออก เมื่อก่อนนี่มันขายกันเป็นหมื่นเหรียญอะตอนนี้พันเหรียญนี่ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ดูดิ สี่หนึ่งสี่ด้วยเห็นปะเราดู เอช พี ได้นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ โอเค แล้วทีนี้พี่ครับผมอยากจะเอารถผมมาเข้ามาขายทำไง เดี๋ยวผมบอกวิธีก่อนนะ ไอ้วิธีซื้อนี่ผมยังจะไม่บอกนะครับ เออ สอนวิธีขายก่อนเลย <laughs> สอนวิธีขายก่อน วิธีขายนะครับ เนี่ย ก็รถคันไหนก็ได้ที่เราอยากจะขายเลือกมาสักคันหนึ่ง อย่างคันนี้แล้วกัน ผมให้ดูรถที่ขายได้ก่อนนะ เนี่ยเห็นป่ะ ถ้ารถขายได้มันจะมีรูปรูปตะกร้าตรงนี้เนาะ แต่ผมจะไม่ขายแล้วนะครับ แต่จะกดให้ดูก่อน เวลาเราจะขายเนี่ย กดไปที่รูปตะกร้าเลย อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ ช่องแรกนะครับ ตรงนี้ให้ใส่ราคาว่าเราจะขายเท่าไหร่ สมมุติเราขายหนึ่งหมื่นเหรียญเนี่ย ใส่ไปเลยหมื่นหนึ่งเสร็จ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น description เนี่ย ให้อธิบายนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดรถอะว่ารถนี้มันเป็นยังไง มันเป็นบั๊กหรืออะไร อย่างผมจะ อ่ะ บอกแล้วกันนะ เป็นรถบั๊ก แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ Only Style อ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่ Limited Edition ด้วย อ่ะ ก็โม้มันไปนะครับ ในประมาณนี้ เราก็บอกว่า ขายแค่ หนึ่งหมื่น อ่า แค่นี้แหละ เราก็ตั้งแบบนี้นะ แล้วเราก็กดไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะบอกอะไร ก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรครับ ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลย ลบ ใส่จุดอย่างเดียว อ่ะ ทีนี้เราก็กดตั้งไป แต่ผมจะไม่ตั้งนะ เพราะว่าคันนี้ผมไม่ขายนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็จะสงสัยแล้วว่า เอ้ย ทำไมบางคันอ่ะมันขายได้ บางคันขายไม่ได้ เนี่ย อย่าง อี เค อ่ะ ก็ไม่ได้มีขึ้นนะครับว่า ให้ขาย คันนี้มีให้ขายนะครับ อี เค นี่ไม่มี รถตู้ผมก็ไม่มี อ่ะ อย่างคันนี้ขายได้ มันเป็นเพราะอะไร มา เดี๋ยวเรามาดูรถที่เราจะเอาเข้าไปขายในตลาดโลกได้
ดูกัน
มันจะต้องแต่ง skin ก่อนนะครับ คือแต่งลายอะไรก็ได้นะ เพราะงั้นเมื่อกี้จะเห็นเลยว่ามันมีรถที่แต่งลายมั่วซั่วอยู่ ผมก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน อันนี้แค่สาธิต อย่างคันเนี้ยมันไม่เคยมีลายเลยเห็นไหม ศูนย์ทับร้อยเจ็ดสิบ นี่ผมจะใส่อย่างนี้เลย โอเค หนึ่งปุ๊บ นี่เลยนะครับ ผมกดงี้เลย เออ ผมปั๊มนะ เขาเรียกว่าปั๊มลายนะครับ แต่จริงๆแล้วอะปั๊มไปเงี้ยไม่มีใครซื้อหรอก เพราะว่ามันไม่สวย ถ้าเกิดว่าใครแต่งรถเป็นเนี่ยผมแนะนำแต่งพวกลายสนามอะไรเงี้ยมันจะขายง่าย แล้วรถที่ฮิตๆเลย ขายปุ๊บออกปั๊บจะเป็น สามห้าศูนย์ แล้วก็ เอ็ม แปด นะครับ พวกรถเติมอ่ะ เนี่ย อันนี้มา เท่าไหร่ละ ร้อยห้าแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมปั๊มอีกนิดนึงเพื่อความชัวร์ ปั๊มไปเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ มันลบได้ เห็นไหม ตอนแรกอ่ะมัน มันไม่มีนะรูปตะกร้า ตอนนี้มีแล้วนะครับ เห็นปะ เราก็กดขายได้เลย อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกคันนึงก็ได้ อ่ะ อย่างคันนี้ ดูนะ ตะกร้าไม่มี ทีนี้เราก็ไปลงแต่งรถ แปะเลย เห็นไหมว่ามันมีรูปตะกร้าขึ้นแล้ว ตอนแรกไม่มีนะ เอาไปแปะสติกเกอร์ เจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้าสภาพนี้เอาไปขายเนี่ยไม่น่าจะออก แต่นี้ทำให้ดูเฉยๆนะ ใครที่แต่งลายเป็นได้เปรียบเลยนะครับ ถ้าเป็นลายห้องเครื่องก็จะออกง่ายหน่อย สำหรับคนที่ไม่มีรูปตะกร้าหรือว่ารูปโลกอะไรงี้ จะบอกให้ทำไมต้องกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เห็นปะกดไปเลย เนี่ยมันก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะติดตั้งให้ ถ้าเกิดว่ามันโหลดเสร็จอะไรเงี้ย มันจะติดตั้งให้เองเลย ก็รอไป เนี่ยแล้วเราก็จะขายได้ คลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ แล้วท้ายคลิปนี้ผมอยากจะบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะทุกคน เผื่อมันเอาระบบนี้ออกจะหาเงินเติมไม่ได้อีกแล้วนะครับ รีบขายเลย แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย